มาถึงข่าวดีของแฟนๆปีศาจแดงครับ ตอนนี้ก็อาจจะกลับบ้านได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เพราะว่ามีบริการแท็กซี่อูเบอร์ที่เป็นสปอนเซอร์รายใหม่ให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการรับส่งจากหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงบ้านแฟนๆ อย่างปลอดภัยครับ เป็นการจับมือพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่กับสโมสร ดังจากพรีเมียร์ลีกก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับมือกับทางด้านแท็กซี่อูเบอร์ครับจะให้บริการพิเศษที่เรียกว่าอูเบอร์โซนกับการบริการกองเชียร์ในการเดินทางที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทางสโมสรจะหารือกับกลุ่มแฟนบอลนะครับว่าควรจะวางจุดดังกล่าวนี้บริเวณใดพร้อมกับตั้งเป้าดำเนินการให้เสร็จภายในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งกองเชียร์นั้นก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ทางสมาร์ทโฟนในการเรียกแท็กซี่และชำระค่าบริการผ่านบัตรเครดิตโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสดครับ อูเบอร์จะเชื่อมต่อบริการนี้ไปกว่า 30 ประเทศทั่วโลกในการเดินทางมาชมเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้งคอนเทนต์เบื้องหลังนั้นก็จะให้แฟนบอลมาร่วมเชียร์กันในวันแข่งขันด้วย ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ก็ตามครับ และจะยังมีการส่งรถและคนขับให้มาส่งอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีครับทำให้แฟนบอลนั้นมีโอกาสใกล้ชิดกับสโมสรมากยิ่งขึ้น ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่อันดับ 6 ของตารางครับชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 3 มี 39 คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างเชลซีถึง 10 คะแนนด้วยกันครับ ก็จะมีโปรแกรมหนักในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับกับการทำศึกแดงเดือดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากได้นัดเสมอกันที่แอนฟิลด์มา0-0 ครับ